ก็บอกนัดสู้นะตลอดทั้งๆที่แบบบางคนปั๊มไม่ได้พูดเลยเพราะแบบอาจจะเป็นที่ปั๊มคนเดียวก็ได้ที่แบบสร้างเกาะขึ้นมาปิดบังตัวเองอยากให้นะเข้าใจแบบเออปั๊มขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แล้วก็คือว่าความจริงแล้วเมื่อกี้ที่นัดนั่งนั่งมาตลอดแล้วก็คิดแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ปั๊มคงได้พูดขอโทษแน่ๆครูต้องเปิดโอกาสให้พี่ปั๊มพูดขอโทษ
ใช่ปั๊มเขารู้อยู่แล้ว
<laughs> แต่ว่าในใจนะคิดตลอดเลยว่าเนี่ยคำว่าขอโทษพี่ปั๊มไม่ต้องพูดกับนัดก็ได้ เพราะว่านัดไม่ได้รู้สึกแบบ คือไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับพี่ปั๊มขนาดว่าพี่ปั๊มต้องมาขอโทษนะไงเพราะว่านัดเปิด คือยังไงดีอะคือมันไม่ได้รู้สึกว่าคือพี่ปั๊มไม่ต้องขอโทษนัดก็ได้เพราะว่านัดนัดนัดไม่ได้รู้สึกว่าพี่ปั๊มทำอะไรผิดต่อนัดไง
ไม่คือถ้าเป็นมันอาจจะเป็นการที่ปั๊มทำอะไรแล้วไม่รู้ตัว
อ๋อ
คือไม่ได้ตั้งใจเราจะขอโทษทั้งสิ่งที่เราเราบางทีเราพูดไปเราไม่คิดไงเราก็ขอโทษเลยรวบรวบยอดหมดทั้งที่เราตั้งใจทั้งที่เราไม่ตั้งใจก็คือแค่นั้นถ้าเรารู้สึกว่าโอเคแล้วไม่มีอะไรติดค้างก็กอดเขาจบ
เออ
อ่ะรอนมา
ไม่ได้คิดว่า
มายืนนี่มาฟังปั๊มเขา
คำถามว่า
ของรอนก็อาจจะเป็นที่แบบก่อนเข้าบ้านเราก็ไม่ค่อยได้สนิทกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วรอนก็จะอยู่กับพวกของรอนปั๊มก็จะอยู่กับพวกของปั๊มโดยที่แบบไม่เคยคิดจะเข้าหากันตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วพอเหมือนมาอยู่ในบ้านเวลาปั๊มไปอยู่กับกลุ่มรอนมันก็เหมือนแบบไม่สบายใจเท่าเท่าอยู่กับกลุ่มพี่กีอ่ะ
ใช่ใช่ อืม อืมเข้าเข้าใจเข้าใจ เหมือนกันแหละพี่ปั๊มอืมเหมือนกันแหละเออ
ก็เหมือนที่รอนรู้สึกกับปั๊มอย่างเงี้ย มันก็เลยตรงจุดจุดนี้แหละปั๊มเลยว่ามันเป็นจุดที่เหมือนกับแบบเราห่างกันอะปั๊มก็เลยแต่ตอนที่ออกมาไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินหนีอะ
เข้าใจเข้าใจรู้เหมือนกันอาจจะแบบ
คือมันเหมือนแบบ
เออ
พอออกมาอุ้ยเราทำผิดแบบเนี้ยมากจริงถึงกับทุกคนต้องมานั่งรออะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเวอร์แล้วก็แบบเดินออกมาแล้วก็ไปนั่งคุยกับพี่กีกันต่อขอโทษจริง
อืม นึกออกนึกออก ไม่เป็นไรพี่จริงๆเข้าใจเหมือนกันโอเคพี่
อ่ะมิกกี้มา
ๆโอ้โหปั๊มก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วอะเราเข้าใจกันอยู่แล้วขอโทษด้วยวันนั้น
ไม่เป็นไรจริงพี่ก็คือแบบเป็นห่วงความรู้สึกเฉยๆเพราะว่าแบบคือวันนั้นเราก็บอกว่าตอนแรกจะเดินเข้าไปแบบไปนั่งฟังด้วยใช่ป่ะแต่แบบว่าเฮ้ยแบบไม่เป็นไรดีกว่า
มัน คงเป็นแบบด้วยที่ปั๊มคิดอะไรหลายอย่างว่าถึงตอนนั้นแล้วปั๊มคิดว่าปั๊มก็ไม่เหมาะจริงๆด้วยแหละ
เฮ้ยไม่อยากคิดเอง
เพราะว่า คนอื่นที่เก่งกว่าปั๊มทั้งหมดแบบไปแล้วแล้วปั๊มแม่งอะไรแล้วเป็นคนที่แบบคิดมากตลอดเวลาแต่แบบต้องอยู่ต่อไปอย่างเงี้ยปั๊มก็ไม่รู้ต้องทำอะไรถ้าแบบเหมือนถ้าพอมันไม่มีที่พึ่งมันก็เหมือนแบบหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ก็นี่แหละไม่มีอะไรก็ก็ นั่นแหละก็ถ้าทำอะไรผิดก็ต้องขอโทษพี่ปั๊มด้วยจริงๆแล้วแบบ
ไม่มีอะไรแล้ว
อืมนั่นแหละ
แล้วก็คุยกันไปแล้ว
อืม ได้
ไม่ตั้งใจพูดอย่างนั้นพี่
หึ
ตอนนั้นนะมันไม่ได้ตั้งใจจะแบบไปตัดใครออกเพียงแต่แบบ อาจจะเป็นที่แบบผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วอะ แล้วแบบอารมณ์มัน
อืม
ไม่รู้จะอธิบายไงเหมือนกันนะพี่ แต่ว่าพูดมาได้แน่นอนปั๊มกับพี่ไม่มีอะไรกันอยู่แล้วตั้งแต่แรก พี่ก็รู้จากปั๊มที่เวลาแบบปั๊มเข้าหาพี่เวลาพี่ไม่สบายใจอะไรบางครั้งอ่ะ
อืม เข้าใจไม่เป็นไร
ขอโทษจริงๆพี่
เราเคลียร์กันเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆเข้าใจว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ปั๊มมาผิดเองอ่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะปั๊มมันก็คงไม่มีใครต้องมานั่งเป็นแบบเนี้ย ทุกคนอ่ะ
ของนี้มันเกิดขึ้นได้ไม่ต้องไม่ต้องเครียดเลยจริงๆไม่มีอะไรแบบไม่ได้คิดไม่คิดอะไรเลยจริงๆเมื่อกี้มันแค่แบบตกใจนิดหน่อย คิดว่าคิดว่า <laughs> ไม่เครียด
หลิง
พี่พิงค์
ไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่ เอาจริงๆเลยคือแบบ ปั๊มกับพี่พิงค์นะถ้าพูดกันจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยได้สนิทกันหรอกใช่ปะล่ะ มันเหมือนมีกำแพงกั้นเราสองคนไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อาจจะเป็นด้วย นิสัยหรืออะไรหลายๆอย่าง เหมือนป้าก็รู้ว่าแบบบางทีป้าก็ทำอะไรให้พี่ไม่ชอบบ้าง
โอ้ย
ก็มีบ้างเล็กน้อย
ไม่พูดต่อไป
คือจะบอกว่า เราอะไม่เคยคิดว่าปั๊มทำอะไรให้ผิดเลย จนถึงวันเนี้ยเรายังรู้สึกว่าไอ้ที่เราไปพูดเรื่องพาดพิงถึงปั๊มอะเราก็ลืมนึกไปว่าแบบเออปั๊มเป็นคนคิดมากอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังกลัวแบบคือทุกวันนี้เราก็ยังรู้สึกผิดไง แต่ในเมื่อเราคุยกับปั๊มว่ามันจบแล้วเราก็แบบมั่นใจว่ามันจบ แต่คือแบบ เราอยากให้ปั๊มรู้ความรู้สึกเราไว้อะ ว่าตลอดระยะเวลาที่เราอยู่บ้านนี้มาเรามองปั๊มอะเป็นน้องแบบ พอเขาบอกว่าปั๊มเป็นคนลำปาง ตลอดระยะเวลาสังเกตไหมเราพยายามจะพูดเหนือกับปั๊มอะ ถึงแม้ปั๊มจะพูดไม่ได้คือเราอะพยายามจะทำลายกำแพงนั้นและพยายามจะบอกปั๊มว่าถึงปั๊มจะเป็นผู้ชายแล้วแมนๆแล้วแบบอาจจะ การมองโลกหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยทัศนคติหลายๆอย่างไม่เหมือนเราแต่ก็อยากให้ปั๊มแบบมีอะไรอะวางใจในอย่างน้อยเราก็คนลำปางเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย คือเราคิดอย่างนี้ตลอดไง
อ๋อขอโทษหรือผมไม่ได้คิดเหมือนพี่จริงๆตอนนั้นน่ะ
ไม่ไม่คือ ใช่คือ
เพราะอะไรหลายๆอย่างผมไม่เคยแบบมานั่งคิดเอาใส่ใจคนอื่นไม่เคยต้องมานั่งแบบคิด
เออ ใช่ แต่แต่
เออแบบเอ้ยเราต้องเป็นห่วงคนนี้อะไรขนาดนี้ทั้งๆที่แบบ
แต่จะบอกว่าปั๊มไม่ใช่ผิดนะแต่อยากให้ปั๊มเข้าใจว่า
ไม่อะพี่
หลังจากวันนี้ไปถ้าเกิดว่ามันต้อง reset ใหม่อะถ้าปั๊มมีอะไรอะคือปรึกษาได้ไงเพราะ
ก็จากหลังจากนี้ไปปั๊มก็ต้องรู้แล้วว่าผมต้องทำตัวยังไง
ทำไมดีกลัวทำน้องอึดอัด
โอเค